เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Shadowverse World Beyond นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาแจก tier แล้วก็การรี ID นะครับ การรี ID เพื่อนๆกดที่ตรงหน้าทางเข้าเมนูนะครับ ก็คือเข้าไปเล่นก่อน มันให้เปิดอยู่ประมาณ 30 roll ได้มั้ง เราได้เปิด 30 roll เสร็จแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็กด ย้อนกลับมาที่ Retry Title นะครับ กดเมนูเอาเสร็จแล้วกดคำว่า Delete Use Data แค่นี้ครับเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปแนะนำเกมนะครับหมีก็เพิ่งเล่นสดๆร้อนๆเลยเนาะ ถ้าคิดจะรี ID ไม่ต้องไปลิงก์ Data นะครับ ไม่จำเป็นต้องเซฟนะ แต่เกมนี้หมีมองว่าถึงไม่มีตัวเก่ง แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเกมมันก็น่าจะเล่นได้นะครับ คิดว่า เล่นเกมไปถึงไหนประมาณ 10 นาทีได้มั้งมันจะให้เราสู้อยู่ 2-3 รอบอะครับ เสร็จแล้วก็กดมาที่คำว่าการ์ดเลยครับ ขออภัยครับกดคำว่า shop ก่อนแล้วก็ buy card เลยครับ ซื้อการ์ดเลย อันนี้หมีเปิดไปหมดแล้ว มันเปิด มันจะการันตี Legendary สุ่มมาครั้งแรกครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเสร็จเนี่ยมันจะมีเราสุ่ม ประมาณรวมๆเกือบ30 roll ที่หมีสุ่ม นี่หมีได้ตัวเนี้ยแอเรียสอะแต่ก็ไม่ได้ติด tier อะไรมากนะครับ ถ้าไม่ได้ Legendary ก็แปลว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องให้ได้ Legendary นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูนะครับ ตัวไหนเก่งไม่เก่งก็อันนี้เป็น tier ของฝรั่งนะ อันนี้หมีก็บอกไม่ได้เพราะหมีก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเพื่อนๆก็ลองหาตัวละครที่ตามฝรั่งเขาบอกแล้วกันนะครับ จัดการ์ดมากดที่การ์ดเลยครับ เราสามารถดูการ์ดตรงนี้ได้ กด deck คือการจัด deck นะครับ เขาก็จะบอกการ์ดเราจะมีสไตล์ต่างๆนะครับ เราสามารถ edit การ์ดได้เอาทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้ หมีก็ยังเล่นไม่เป็นนะ ลองไปสู้มา2ตาอยู่ก็พอเข้าใจระบบนิดนึงครับ เนี่ยมันจะมี new deck อะไรแบบนี้ คือมันจะมีให้เราเลือกอ่ะ คล้ายๆเหมือนผู้นำมั้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหมีไม่แน่ใจนะครับก็เห็นว่าไออย่างไอตัวเนี้ยมันอยู่ tier S นะก็เพราะอะไรไม่รู้แต่ว่าพอดีหมีชอบน้องคนนี้ครับ ถ้าเอา tier S เลยมันจะต้องเป็น3ตัวข้างบนเลยครับแต่หมีไม่แน่ใจว่าเป็นมีอะไรบ้างมีในส่วนธาตุไฟนะไอดากอนคาร์ฟเนี่ย มันชื่ออะไรเนี่ยกาแลนนะครับแล้วก็ไอตัวปีศาจชื่ออบิทคาร์ฟ นี่ deck ปีศาจชัวร์เลย แล้วก็เลิฟไซพอดีหมีเปิดตัว Legendary เป็นตัวธาตุไม้น้องผู้หญิงอ่ะคงต้องมาเล่น combo อ่ะธาตุเนี้ยแหละดีครับเป็น TS เอาเนี่ยแหละมา เขาก็จะจัด deck ธาตุของเราให้เลยครับ ซึ่งหมีก็ <laughs> คล้ายๆออกแนวยูกิอ่ะจัดตัวละครให้มันแบบ ธาตุให้มันตรงกับของที่เราเล่นนะครับประมาณนี้เอ๊ะตัว Legendary น้องผู้หญิงหมีไปไหนวะ น่าจะอยู่ในนี้เนี่ยครับนี่อันนี้เปิดได้หมีก็เล่นทีมไม้คือเพื่อนๆเปิดได้ตัว rare Legendary ของธาตุไหนเพื่อนๆก็ไปเลือก deck นั้นดีกว่าเอาหมีผู้สรุปแบบเข้าใจง่ายนะครับ โอเคเขาจัดให้แล้วแหละน่าจะดีไปลุยเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมขอ save deck นี้ คืองานการ์ดค่อนข้างทำสวยนะเท่าที่มีเห็นนะครับเราก็จะได้ deck มาหนึ่งแล้วและอันนี้เพื่อนๆก็สามารถกดสร้าง deck ได้เลยครับ Beginning Rank Match มีแนะนำนะให้ไปโซโลกับคอมก่อนครับ เราต้องไปฝึกกับคอมให้เป็นก่อนครับพอเราเข้าใจตรงสู้กับคอมเป็นมันก็เล่นง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล่น story ไม่ใช่แค่ฝึกอย่างเดียวนะได้พงได้เพชรด้วยนะครับจากการผ่านด่านด้วยนะครับก็พยายามเข้าแล้วกันนะครับ มีลอง ไปเรื่อยๆจนเจอด่านสู้กับศัตรู แต่ว่า rank ไม้มันอยู่ tier S เลยใช่ไหมล่ะน่าจะเล่นง่ายนะครับคิดว่า ซึ่งผ่านมาตรงนี้มันจะมีให้เราสู้อยู่รอบนึงอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็อาจจะแบบหัวไวก็รอบเดียวก็คงเป็นเลยอะไรแบบนี้นะ
Failure dysfunctional.
หมีพอจับจุดได้แล้วแต่ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ไปในบางเรื่องอยู่ อ่ะนี่สู้นะครับเห็นไหมเป็นรูปดาบโอเคมาเลยฉันพร้อมแล้ว ฉันจะเอาเทปนี่อ้าวเฮ้ยเลือก deck ไม้ไม่ได้อ่ะ เขาประมาณว่า ประมาณเล่น story เราไม่สามารถเลือก deck ธาตุได้นี่หว่าเราต้องเอา deck แบบธรรมดาของนางเอกไปอ่ะเนี่ยน้องคนนี้โอเคครับมา โอ้ยก็ไม่ได้เล่น deck ธาตุไม้ดิ งี้ต้องแบบไปสู้ใช่ไหม beginner แบบลูกเจี๊ยบจ๋าๆเลยครับตอนนี้ เป็นการรีวิว เกมให้ดูแล้วกันครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันอ้าวทำไมเขาได้เริ่มก่อนวะไม่เป็นไรครับ เริ่มก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเราได้อย่างเดียวนะครับ เข้ามาเลย
We have much to discuss.
โอ้มีสอน <laughs> ต้องสอนเหรอเนี่ยโอ้ย อันนี้ให้เราเลือกอะไรเนี่ยอ๋อการที่จะแบบเริ่มก่อนป่ะอ่ะเอาตัวเก่งไปเลย อ๋อเปลี่ยนการ์ดโอเคกูเกือบเอาตัวดีไปแล้ว เนี่ยขวาล่างมันจะเป็น Pay PTS อันนี้มันเป็นแต้มลงครับอันนี้เขาได้เริ่มก่อนเขาปล่อยเขาไปอ้าวเขาไม่ลงเหรอ โอ้เรามีแค่1คะแนนลงอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อไม่น่าทำไมเขาถึงไม่ลงนะครับ ลงอะไรไม่ได้เพราะว่าคอสมันมีแค่1แต้มนะครับเราก็คงต้อง ยอมไปเลย
I hope my potions can help.
คือ monster บางตัวมันจะมี ability แบบลงมาแล้วมัน summon บอลงมาได้เลยครับอันนี้เรามี2แต้มแล้วโอเคเราลงน้องคนสวยได้ครับ <laughs> พลังต่ำมากเลยอะลงอ๋อไปสายแทงนะหนีไปตีใครไม่ได้เลยครับก็จบ turn แล้วกัน เหมือนมันจะเอาค่าซ้ายที่เป็นสีฟ้ามาหักล้างกันอะแล้วก็อุ๊ยโอ้โห เละครับ
Watch over you.
เนี่ยเห็นป่ะตะเกียบมันเลือดฝั่งขวามัน4เห็นป่ะของหมี2มันก็เลยหักไป2นะครับบอกตรงนะตอนนี้โคตรเสียเปรียบเลย มีตัวไหนที่พลิกสถานการณ์บ้างครับเนี่ย3 3 3 3ไม่มีเลยอ่ะ ต้องเอาน้องคนนี้ลงอ่ะบอมีทางเลือก
Sound of light.
เราสามารถเอาสีม่วงเพื่อนๆเห็นไอ้จุดตรงกลางป่ะที่เป็นเลข1กับเลข3อ่ะอันนี้เราสามารถส่งพลังได้แต่ตอนนี้ไม่มีพลังนะครับ เอาตีไม่ได้ด้วยเหรอ ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ต้องจบ turn ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้มีโอกาสแตกสูงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซิงโคโชกังเรียกตัวอุ้ยมันตีเข้าเนื้อเราได้เลยนี่ว่า โอ้โหแย่เลยครับตอนนี้4 point มีแต่การ์ดเวท4กับ5ตัวนี้น่าจะพอได้ครับ เอาละคราวนี้ตาเราบุกบ้างแล้วแต่เป็นสายแทงครับ4แทงชนแทงก็ไม่ได้อีกเอา โอ้โหเสียเปรียบอย่างรุนแรงเลยตอนนี้ อ๋อมัน evolution ได้นี่หว่ามีเห็นแล้ว ตอนนี้เราต้องแบบพยายาม เอื้อตายอีกเวรกรรมเลยโอ้โหเละเละกูเละแน่วันนี้เอื้อเละเละ5 7 7ลงไม่ได้คอร์สไม่พอ ไม่มีตัวเก่งเลยอ่ะ สงสัยต้องยอมอีกแล้วมั้งเนี่ย2 มีวิธีสู้ครับ เอาไอ้นี่เลยมา แล้วก็อัญเชิญ
Is the sound of light.
นะครับ เราสามารถกดแต้มเอาไปใส่ตัวละครได้ครับ มันจะเป็นการ evolution พลังขึ้นมา นี่เลื่อนขั้นครับ เอาละตากูบ้างละ โอ้โห ตะกี้โดนรังแกมาเยอะมาก ตีการ์ดพวกนี้ไม่ได้เอาตัวกลางเลยแล้วกัน นี่แน่ เอาดิ ใครตาย 2-2 โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามีการ์ดบนมือเทพอยู่ ถ้าเราเรียกมาได้ก็น่าจะชนะได้ครับ โอ้โห การ์ดตีเราตายดีอย่างเงี้ย อ้าวเขาทำอะไรวะ
Spark of knowledge
มัน โอ้โห
tune.
มันยิงโดนรอบสนามอะใครไม่ถึง4ตายหมดยกตี้เลยครับ โอ้โห กูต้องฝากโกเลมอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย 4 5 9 10 เรามี7แต่พลังไม่พอ เอ้ย อ๋อ เราสามารถใช้แต้มตรงนี้ได้ อ้าว เราเรียกสุดยอดแห่งทหารมาได้แล้วครับ เอาแล้ว อัญเชิญซิงโคโชกัง ขอพลังเพิ่มเข้าไป ยอดฟิง สุดยอดแมมมอสทหารของเรา เอาละ ขอไล่ชนเลยครับ กี้ทำฉันแสบมาก อะไร เฮ้ย เขาก็ super evo เหมือนกันเหรอ ตัวอะไรวะนั่นอะ โอ้ย มันตีเราเข้าเนื้อได้อ่ะ
By the pen
โอ้โห
sword.
เจ็บนะนั่นอ่ะ ไม่มีตัวเทพเลยอ่ะ คงต้องเอาตัวนี้ลงมาอย่างเดียว เราแต้มม่วงใส่ได้ครับ เพิ่มพลัง งับเข้าให้ ซิ่ง โอ้โห กลายเป็น super golem ครับ ตีผู้หญิงก่อนเลย ไม่แน่
Pen and sword.
เจ็บสินะ ตีเข้า life point ครับ โอ้โห อ๋อ หมีเข้าใจแล้ว หมีเข้าใจแล้ว คือไอ้แต้มฟ้าเพื่อนๆเห็นว่า12เนี่ย อันนี้ตีเข้า life point คนได้ แต่ถ้าเกิดเป็น3เนี่ยจะเป็น monster ตีกันประมาณนี้นะครับ เราไม่มีอะไร ได้แล้วเหรอเนี่ย แต้มเหลือ1ไม่มีแล้วครับ ตาหน้าเราน่าจะชนะแหละ ประมาณนี้นะ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ แค่อัญเชิญ summon มานะครับ นึกว่าการ์ดเวทมนต์ลงสนามแบบ Black Hole Thunderbolt ตายหมดอะไรเห็นนะ ตีเราไม่เข้าครับ ทหารช้างเราเถื่อน อุ๊ย มันเลื่อนขั้น evolution มาแต่ก็5เองเหรอ เฮ้ย มันตี2ทีก็ตายคู่ละกัน อ้าว ชิบหายตายกันหมดเลย อ้าว เห็นแล้วไง แต่เราก็มีการ์ดสุดยอดอยู่ครับ ที่ว่าคืออะไร อ้าวทหารช้างแมมมอสอีกตัวหนึ่งมาแล้ว อัญเชิญชิงโกโชกังขอพลัง สีม่วงเข้าไป อัปเกรดซูเปอร์แมมมอสเป็น ซูเปอร์ซูเปอร์ของแมมมอสไปทีกระโดดขยมบอสเลยครับ อ๋ออ๋ออ๋อตอนนี้เพชรมันแจกแค่10,000เดียวเหรอ อ๋อ ตอนนี้กันดั้มตอนแรกหมีนึกว่า30,000นะเนี่ย เออ ยากจริงถ้าอย่างนั้นนะแต่ก็ทำไงได้ถ้าผู้เล่นมาใหม่อะนะ อ๋อ ตอนนี้ตีไม่ได้มีการ์ดขวางอยู่ก็กระทืบมันเลยละกัน นี่แน่ อ๋อ สะท้อน อ้าว ยังไงแกก็แพ้แน่ ไม่มีแต้ม ตาหน้าน่าจะชนะแล้วครับ ถ้าเขาไม่ได้ลงซูเปอร์ อะไรมานะ
All I can do is ease up.
2-2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้อง
They
เอาอะไรมาแน่เลยว่ะ
The spark of knowledge.
อ๋อ ลด life point เราแบบนี้เหรอ ได้เลย มีตัวไหนอีกไหม4การ์ดเราสุดยอดเรามีแค่นี้เองเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้กูจะจบแกซะเลย มาอัญเชิญ2ตัวไปเลย point เยอะ ถ้าอย่างนี้ก็คงต้องตีมันก่อน แกน่าจะแพ้แล้วแหละ ไม่อ่ะ อันนี้ถึงไม่ตีเข้า life point ถ้าเราตี monster มันก็จะโดนหัก1อยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิว deck ธาตุลมหน่อย อยากลองครับเทธาตุ deck ธาตุไม้ ไปสู้กับ player นี่แหละ มันใช้ เสียอย่างมันใช้การ์ด deck ธาตุมันเล่นกับโหมด story ไม่ได้นะโหมด story ต้องเล่นเป็นการ์ดของนางเอกนะครับ เกมนะครับเผื่อใครชอบแนวการ์ดก็ลองโหลดเล่นได้ครับ ภาพสวยแล้วก็สนุกนะ แล้วก็ไม่ได้เทพทูมากแต่อย่างใดนะครับ แล้วเจอกันนะครับ